ร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไปด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ง่วงยังคะ ยังนะคะ ก็ขึ้นมาสรุปข่าวภาษาอังกฤษทุกๆคืนนะคะ ยังไงตันก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษเลย Ladies and gentlemen, to all our foreign press media and our expats, today we visited our friends at the Metropolitan Waterworks Authority. The crowds greeted us with roses, smiles, and donations. After the warm welcome from the MWA officials, senior officials, including Governor Thanasak, invited us in their formal meeting room. Kun Suthep Thaugsuban highlighted the objectives of our civil uprising to the MWA officials. Unlike the Thaksin's regime, whose main purpose is to secure amnesty for Thaksin and the refund of his 46 billion baht in corrupt earnings seized by the state, we are acting with the Muan Maha Prachachon for the benefit of all Thai people and not for any one individual. Kun Suthep describes in detail the wrongdoings of the Thaksin's regime and its current puppet regime, such as the corrupt rice pledging scheme that has cost our country 400 to 500 billion baht, and the repeated flagrant denouncement of the rule of law. Kun Suthep discussed with the MWA officials the various legal proceedings that Yingluck and Thaksin's regimes are currently facing. These include, in particular, the NACC probes into Yingluck's involvement in the corrupt rice pledging scheme and the Constitutional Court's examination of Yingluck's conflict of interest in transferring NSC chief Kun Thawin Pliensri.
Not only that, but also the legal overstepping CAPO exhibited yesterday's announcement. The CAPO announcement is simply a veil that threats to both the NACC and the Constitutional Court to discourage either independent body from ruling against Yingluck and her administration. Chalerm has also been trying to harass civil servants who have expressed their political opinions different to this government. At this pivotal juncture, we therefore implore all Thais to carefully reflect on the CAPO's announcement and the action of Yingluck and her administration and the Thaksin's regime. If you are ready and you have decided, please come and join us. Tomorrow, there will also be the art lane happening and starting from 11 a.m. onwards at Lumpini Park. Thank you and good night. ขอบคุณค่ะ ก็สรุปโดยรวมในสิ่งที่ลุงกำนันได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะ และที่สำคัญคือในการที่เราจะต้องสื่อสารให้สื่อต่างชาติ และชาวต่างชาติเข้าใจ เพราะว่าอย่างที่บอกรัฐบาลชุดนี้ก็พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีมวลมหาประชาชนตลอด เพื่อที่จะสร้างความไม่ชอบธรรมให้กับเรา ไม่ว่าจะวิ่งไปฟ้อง UN หรือใช้ล็อบบี้ลิสต์อย่างโรเบิร์ตแอมสเตอร์ดัมก็ตาม แต่ตันเชื่ออย่างยิ่งค่ะ ในการสู้ของเราครั้งนี้ ที่เราสู้กันมาเป็นเวลาเกือบ6 เดือนแล้วเนี่ย คนทั้งโลกเขาทราบแล้วค่ะ ว่าใครเป็นผู้ร้าย ใครเป็นพระเอกตัวจริงค่ะพ่อแม่พี่น้อง และผู้ร้ายคนนี้ก็คือระบอบทักษิณโดยมีรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นตัวแทน ที่ใช้อำนาจเข้ามาจากการเลือกตั้ง โกงกินเข้ามา เพื่อที่จะมาโกงกินชาติบ้านเมืองต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง และวันนี้คนไทยทั้งประเทศทนไม่ได้แล้ว เราถึงลุกขึ้นมาสู้ จะผ่านมาเป็นเวลา6 เดือน จะครึ่งปีแล้ว เราก็ยังสู้ ตันก็ยังไม่เคยเห็นมวลมหาประชาชนท่านใดมาบอกกับตันว่าเหนื่อยหรือท้อ แต่วันนี้ที่เรามาสู้ เพราะเรามาสู้ให้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือชาติของเราค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นความสุขส่วนตัว การเสียสละใดๆทุกคนพร้อมเสียสละได้ โดยเฉพาะพี่น้องจากต่างจังหวัด ตันเองต้องกราบคารวะจริงๆค่ะในน้ำจิตน้ำใจของทุกๆท่านท่านเสียสละมากผัดเวรผัดคิวกันขึ้นมาช่วยลุงกำนันที่กรุงเทพเนี่ยหัวใจของท่านนี่หัวใจนักสู้จริงๆค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ และเราก็ยังจะสู้ต่อไป เคียงบ่าเคียงไหลกันอย่างนี้ ตั้งแต่วันแรกที่สามเสน จนมาราชดำเนิน จนมาชัตดาวน์แบงคอกจนวันนี้เรามาอยู่ที่สวนลุม เราก็ยังสู้ต่อไป เราก็ยังพยายามที่จะจัดหากิจกรรมไปเรื่อยๆมีผู้ใหญ่สาธิตที่คอยคิดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนเสมอ เรารู้ค่ะแล้วเราเข้าใจว่าการต่อสู้มันยาวนาน แล้วก็อาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยและล้าบ้าง แต่ในเมื่อเรารู้แล้วเราสู้เพื่ออะไรเราสู้เพื่อใครเราไม่ได้สู้เพื่อตัวเราแต่เราสู้เพื่อชาติและลูกหลานของเราค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือกำลังใจ ทำให้เราสู้ต่อไปได้ ทำให้เราไม่ท้อแม้แต่ก้าวเดียว เป็นเห็นค่ะ ผ่านมาเป็นเวลา5 เดือนกว่า เห็นเลยว่าระบอบทักษิณพยายามที่จะใช้ทุกวิถีทาง ที่จะมากดดันเรา มาทำให้เราท้อ มาทำให้เราหมดกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการลอบทำร้าย ใช้กองโจรติดอาวุธมาทำร้ายประชาชนมือเปล่าแต่เราไม่เคยท้อเราไม่เคยถอยเพราะกำลังใจเรายังดีอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ที่หน้าเวทีหรือที่สวนลุมอาจจะไม่เยอะมากแต่ท่านเห็นไหมคะว่าทุกครั้งที่ลุงกำนันของเราเป่านกหวีดคนออกมาเป็นล้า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 นคนค่ะ ถึงแม้ว่าผ่านมาเป็นเวลานานขนาดไหนก็ตามอย่างวันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง กำลังมีเวทีคู่ขนานไปกับเราจัดอยู่ที่จังหวัดกระบี่ตอนนี้ณจุดนี้นี่คนเป็นพันพันคนเลยค่ะอาจจะถึงหมื่นเลยค่ะ ทุกๆจังหวัดกปปส.กระบี่ก็จัดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกปปส.ต่างประเทศมีทุกประเทศค่ะ ที่ยังคอยเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมหาประชาชนอยู่โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน หน้าเวทีวันนี้อาจจะน้อยแต่คนที่เรายังดูบลูสกายและเป็นกำลังใจให้พวกเราเป็นล้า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 นคนค่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่าได้หมดกำลังใจ อย่าได้หมดความหวัง เราสู้มาไกลเกินที่จะถอยกลับไปแล้ว ทุกวันนี้ นอกเหนือจากมีมวลมหาประชาชน เราก็มีมวลมหาประชาเด็ก มีโรงเรียนใต้ต้นไม้สำหรับน้องๆสำหรับอนาคตของชาติ ให้เขาได้มีพื้นที่ ที่จะได้แสดงความเป็นเด็กได้อยู่กับเด็กวัยเดียวกัน ระหว่างที่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ ออกมาทำธุระออกมาทำภารกิจกู้ชาติค่ะ และเราได้เห็นทุกที่ที่เราไป ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างๆ ที่ราชการต่างๆ หรือแม้กระทั่งรัฐวิสาหกิจที่เราไปเยี่ยมเยียนมา2 วันที่ผ่านมานี่มีแต่คนออกมาให้กำลังใจพวกเราค่ะ เรารู้สึกได้เลยว่าชัยชนะอยู่เพียงเอื้อมมือแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง สอรส ออกคำสั่งเรียกประชุมปลัดทุกกระทรวง มีปลัด2กระทรวงที่ไม่ร่วมประชุมค่ะ นั่นคือปลัดสาธารณสุขและปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือข้าราชการที่ดีของแผ่นดินค่ะ นี่คือ ข้าราชการ ที่ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง และไม่ยอมตกเป็นขี้ข้าของระบอบทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชุดนี้ค่ะ แต่ทุกวันนี้เราก็เห็นแล้ว ว่าเขาก็เริ่มหมดทางออก เพราะไม่มีใครเห็นด้วย และรัฐบาลนี้นอกเหนือจากจะหมดความชอบธรรมมายาวนานมากแล้ว แต่ไม่ยอมออกค่ะ ยังดื้อรั้นอยู่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่ไม่ออกเนี่ย เป็นเพราะหน้าด้านหรือโง่กันแน่ค่ะ คุณยิ่งลักษณ์อันนี้เราไม่ทราบค่ะ ขนาดเด็กเขายังรู้เลย ทุกๆวันที่ตันขึ้นมาอ่านจดหมายจากมวลมหาประชาเด็ก ก็อยากจะให้คุณยิ่งลักษณ์ฟังบ้างเหมือนกันนะคะ ว่าเด็กๆขนาดเด็กๆเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง คุณไม่มียางอายบ้างเลยเหรอคะคุณยิ่งลักษณ์ คุณทำประเทศเสียหายมากขนาดนี้ ในเมื่อระบอบทักษิณเป็นระบอบที่คนไทยทั้งประเทศเขารับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว คุณยังจะอยู่ต่ออีกทำไม แต่ ไม่เป็นไรค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขายังจะดื้อ เขายังจะไม่ยอมออกไม่เป็นไร แต่เราต้องหนักแน่นในอุดมการณ์ของเรา เราต้องสู้ต่อไป เราต้องไม่ลืมพี่น้องมวลมหาประชาชน ที่ต้องเสียเลือดเนื้อเสียชีวิตกับการต่อสู้ในครั้งนี้ เราติดหนี้บุญคุณทุกๆท่าน และเราจะต้องจดจำนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ทุกๆท่านจนวันตายค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเราเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยอย่างแน่นอน และอย่าได้หมดกำลังใจค่ะ เราสู้ต่อไปสู้ด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกๆท่านค่ะ ร่วมกันเราสู้ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับตัน ครับ นั่นแหละครับใจ